คือเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้น ตอนนี้ยังไม่ได้ขาย แต่สามารถทำให้หุ้นขึ้นได้เป็นร้อยจุด วันนี้มาสรุปให้ฟังครับกับกองทุนที่ชื่อว่าวายุภักษ์ ก่อนเข้าเนื้อหาถ้าสนใจเรียนคอร์สเดย์เทรดออนไลน์หรือว่าต้องการเปิดพอร์ตในการเทรดหุ้นดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader ครับ วันนี้ชวนมาคุยกันเรื่องกองทุนวายุภักษ์ซึ่งปกติแล้วเนี่ยช่องผมเนี่ยทำเรื่องหุ้นเดย์เทรดหุ้นซิ่งเป็นหลักใช่ไหมครับ แต่กองทุนเนี้ยมีผลต่อตลาดหุ้นเยอะมาก จนทำให้ใครก็แล้วแต่นะที่ลงทุนในหุ้นควรจะต้องรู้ไว้ คือก็ต้องบอกก่อนนะว่ารายละเอียดแบบเป็นทางการยังไม่ถูกเปิดเผยออกมา ตอนนี้จะมีข้อมูลในเบื้องต้น ซึ่งข้อมูลในเบื้องต้นนี้ก็จะมาจากคนที่เป็นปลัดกระทรวงการคลัง หรือว่าเป็นรัฐมนตรีการคลัง หรือว่าเราเห็นข่าวจากรัฐบาลก่อนหน้า ซึ่งจะมีความต่อเนื่องกันนะครับ หรือแม้กระทั่งตอนนี้ครับตลาดหลักทรัพย์ก็ยังมีการฟังความคิดเห็นอยู่เลยว่าในการเข้ามาเทรดของกองทุนนี้จะมีแนวทางในการเทรดยังไงกันได้บ้างคืออย่างที่บอกนะครับในตอนเปิดคลิปเนาะว่ากองทุนวายุภักษ์สามารถทำให้หุ้นขึ้นได้เป็นร้อยจุด ทั้งที่ขึ้นมาแล้วหรือว่ากำลังจะไปต่อ แต่ก็ต้องบอกนะว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำหุ้น หรือว่าชี้นำการลงทุนต่างๆ ควรศึกษาข้อมูลการลงทุนด้วยตัวของท่านเอง คือถ้าจะให้สรุปให้ฟังง่ายๆนะครับก่อนที่เราจะฟังรายละเอียดกันเนี่ยก็คือว่ากองทุนนี้จะมีเม็ดเงินมาซึ่งจะเป็นเงินใหม่ที่ไม่ใช่เงินเดิมที่มีอยู่เหมือนกับว่ากองทุนนี้จะมีการเพิ่มทุน ซึ่งการเพิ่มทุนเนี่ยใช้เงินมหาศาล และไอ้เงินมหาศาลตรงนี้ครับก็มาลงที่หุ้นทำให้มันมีโอกาสที่หุ้นจะขึ้นต่อไปได้ในอนาคต เพียงแต่ว่าณจุดตรงนี้เป็นจุดที่เราเนี่ยเล่นเก็งกำไรรอ เพราะเราคิดว่ามันน่าจะขึ้น ก็เหมือนว่ามาซื้อดักกันก่อน คืออยากจะให้ลองดูกราฟเซตนะครับ คือกราฟเซตเนี่ยถ้าเราลองซูมเอาออกมานะ ในภาพกว้างๆเราจะเห็นว่ามันเป็นขาลงมาประมาณหนึ่งเลย เป็นขาลงมาปีถึง2ปีเลยด้วยซ้ำแต่จุดเปลี่ยนเนี่ยมันก็อยู่ณปัจจุบันตรงนี้นะครับที่มันมีดีดขึ้นมาจากฐานด้านล่างนะขอซูมนะครับ จากฐานด้านล่างตรงนี้ประมาณ 1,270 กว่าจุด จนถึงด้านบนครับ 1,428 จุด คือเรียกได้ว่าถ้าเราบวกลบไปกลับเนี่ยก็คือประมาณ 150 จุดเลย เป็นตัวเลขที่เยอะนะครับ คืออย่างเช่นวันก่อนหน้าครับวันที่ 5 กันยาเนี่ยตลาดหุ้นบวกไป 2.84% ซึ่งผมนึกไม่ออกเลยนะว่าก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นเคยบวกแรงขนาดนี้เมื่อไหร่ คือเราลองย้อนไปดูนะ อย่างเช่นตรงนี้นะที่มันเหมือนจะขึ้นแรงนะครับ ก็บวกไปแค่ 1% ปลายๆ ตรงนี้ก็ 1% ต้นๆ คือถ้าเราลองย้อนดูไกลๆนะครับ โหก็หายากเหมือนกันนะว่าจะมีวันไหนที่ตลาดหุ้นบวกแรงๆแบบนี้ ทีนี้ครับเอาละตลาดหุ้นที่บวกแรงในช่วงนี้จริงๆก็ไม่ใช่แค่กองทุนวายุภักษ์อย่างเดียวที่มันมีผล มันจะมีเรื่องอื่นด้วย อย่างเช่นการย้ายเงินของตลาดโลกหรือว่าเป็นภาพกว้างๆของโลก พวกค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นก็มีผล หรือถ้าใกล้ตัวเรามาอีกหน่อยที่มีผลมากๆคือเรื่องของการเมือง แล้วก็ไล่มาจนถึงปัจจุบันครับที่กองทุนวายุภักษ์จะมีการระดมทุน อันนี้คือปัจจัยที่อยู่ณปัจจุบัน นี่ยังไม่รวมถึงปัจจัยที่มันจะมาต่อๆไปในอนาคตนะ อย่างเช่น การแถลงนโยบายของรัฐบาล ถ้ามันมีอะไรที่มันแปลกใหม่หุ้นมันก็ขึ้นอยู่แล้ว หรือมีอะไรที่มันพลิกโผหรือแม้กระทั่งมติประชุมครม.ทั้งนัดพิเศษหรือว่านัดปกติอะไรก็ตาม นโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลต่อทิศทางของประเทศ และมันมีผลต่อตลาดทุนว่าหุ้นตัวไหนได้ประโยชน์ หุ้นตัวไหนเสียประโยชน์ หรือถ้าเรามองไปให้ไกลขึ้นอีกครับ อย่างเช่นการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา อันนี้ก็มีผล เพราะว่านโยบายของโลกก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ มาเข้าเรื่องพระเอกของวันนี้ก็คือเรื่องของกองทุนวายุภักษ์เกินมาพอสมควรนะครับ คือกองทุนนี้เคยมีมาแล้วตอนปี 2546 อายุ 10 ปีนะครับ พอครบก็มีการหายไปบางช่วง ตอนนี้ก็เหมือนว่ามีการนำกลับมาใหม่ ซึ่งชื่อเต็มๆของกองทุนนี้นะครับ ก็คือชื่อกองทุนรวมวายุภักษ์1ซึ่งที่เรากำลังจะเปิดให้ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยคือประเภทกเดี๋ยวลองเปิดรูปให้ดูนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่กระทรวงการคลังมีการเปิดเผยเข้ามานะครับ เป็นรูปแบบโครงสร้างของกองทุน อย่างเช่นสิ่งที่เรากำลังสนใจคือหน่วยลงทุนประเภทกซึ่งอันนี้จะเปิดให้นักลงทุนทั่วไป นักลงทุนทั่วไปอย่างเช่นพวกเรา อย่างเราเนี่ยเป็นรายย่อย หรือว่าเป็นพวกนักลงทุนสถาบันที่จะมีการซื้อไปด้วย ส่วนด้านขวาครับหน่วยลงทุนประเภทขอันนี้จะเป็นกระทรวงการคลังถือ เราจะเรียกรวมๆพวกนี้นะว่าเป็นกองทุนรวมวายุภักษ์1ที่เรากำลังสนใจคือประเภทกส่วนในคลิปนี้ผมขอเรียกแค่วายุภักษ์พอนะครับ จะได้สั้นๆง่ายๆ ซึ่งการระดมทุนครั้งนี้นะครับ จะมีการระดมทุนประมาณ 100,000 ถึง 150,000 ล้านบาท หน่วยคือล้านบาทนะก็คือมันเยอะมาก คือข้อมูลณปัจจุบันเนี่ยฝั่งขวาประเภทขอเนี่ยจะมีมูลค่าการลงทุนอยู่ประมาณ 300,000 ล้านบาท ถ้าว่ากองทุนเนี่ยนะครับรวมกันแล้วเนี่ยประมาณ 400,000 ถึง 500,000 ล้านบาทเลย เป็นกองที่ใหญ่มากๆนะครับ คือในครั้งนี้ มันกลับมาระดมทุนใหม่ คือคิดง่ายๆอย่างนี้ครับ มันเหมือนการเพิ่มทุนในหุ้น ก็คือปกติฝั่งขวาเนี่ยมีอยู่ 300,000 ตีกลมๆเป็น 300,000 นะครับ ทีนี้มันมีการเพิ่มทุนเข้ามา มีการขายเพิ่มเหมือนกับหุ้นตัวหนึ่งเลยครับ แต่เพิ่มทุนเนี่ยเพิ่มมา 100,000 ถึง 150,000 ล้านบาท คือถ้ามันเป็นการเพิ่มทุนเหมือนในหุ้นเนี่ย การที่หุ้นเพิ่มทุนเข้ามาระดับ 10 ล้าน 100 ล้านเนี่ย มันก็ดูเยอะเนาะ แต่อันนี้คือระดับแสนล้าน คือลักษณะของกองทุนนี้นะครับ จะมีการรับประกันผลตอบแทน เดี๋ยวผมขอขีดให้ดูนะครับ สมมติว่าปัจจุบันนะครับคือแท่งตรงนี้นะครับราคาปิดปัจจุบันอันนี้คือมูลค่าการลงทุนล่าสุดเป็นกรณีศึกษานะครับ เขาจะมีการรับประกันครับว่า ถ้าเราลงทุนในกองทุนวายุภักษ์เนี่ยจะมีผลตอบแทนสมมติเป็น 3% อันนี้ค่ะคือ 3% นะขอบนเป็น 7% แล้วกัน คือ concept เนี่ยสมมตินะว่าเราลงทุนที่ตรงนี้คือจุดหมายเลขหนึ่งเนี่ยครับคือกองทุนนี้จะรับประกันผลตอบแทนว่าขั้นต่ำ 3% หมายความว่าถ้าเกิดว่าหุ้นเนี่ยมันดันขึ้นไปไม่ถึง 3% เนี่ยจากแท่งล่าสุดมันดันวกกลับลงมา เขาจะจ่ายให้เราขั้นต่ำที่ 3% อันนี้คือการรับประกันผลตอบแทนขั้นต่ำ 3% ส่วนถ้าสมมติครับหุ้นเนี่ยหรือว่ากองทุนเนี่ยมันดันขึ้นดีมากๆมันขึ้นจากฐานล่าสุดเนี่ยทะลุ 7% ทะลุขึ้นไปข้างบนเลยสมมติไปที่ 10% ส่วนเกินจาก 7% ไปที่เขามีการรับประกันเป็นขั้นสูงเนี่ยก็คือ 3% ในที่นี้ใช่ไหมครับก็คือจาก 7 ไป 10 ส่วนต่างตรงเนี้ยเราจะไม่ได้จะเป็นกระทรวงการคลังหรือว่าเป็นรัฐบาลเนี่ยได้ไปแทนอันนี้คือเป็นการกำหนดช่วงของผลตอบแทนไว้ว่าถ้ามันต่ำกว่า 3% เขาชดเชยให้เรา แต่ถ้ามันเกิน 7% ตรงนี้เขาจะขอเก็บไว้ ก็เหมือนลักษณะเป็นค่าธรรมเนียม หรือว่าเข้ารัฐบาลไป คือคอนเซปต์เนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับ แต่ก็ต้องย้ำอีกครั้งนะว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ผมสมมุติขึ้นมา เพื่อให้เราเข้าใจถึงคอนเซปต์ ว่าการรับประกันผลตอบแทนทั้งขั้นต่ำแล้วก็ขั้นสูงประมาณไหน คือเอาง่ายๆ ผลตอบแทนที่เราได้มันจะอยู่ในช่วงที่เขากำหนด ก็คือตัวอย่างนี้คือ 3-7% เราต้องได้สักอย่างหนึ่ง ซึ่งเอาจริงๆนะครับ ถ้าพูดถึงการลงทุนทั่วๆไปเนี่ย การรับประกันผลตอบแทนเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเนี่ยมันจะเป็น fix อย่างเช่น พวกกองทุน พวก bond yield ต่างๆ หรือว่า เป็นพวกตราสารหนี้จากรัฐบาลอะไรเงี้ย จะมีการกำหนดไว้เลยว่าอ่ะได้เท่าไหร่หุ้นกู้ตัวนี้ได้เท่าไหร่ 3% 5% กี่ปี 5 ปี 10 ปี ก็ว่ากันไป และเสริมให้อีกอย่างนะครับ การรับประกันผลตอบแทนการลงทุนเนี่ย ถ้าเป็น 3% 7%เนี่ย อันนี้เป็นตัวเลขที่เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าสมมุตินะครับว่าเราไปเจอข้างนอกนะ 15% 20% 30% อันนี้ให้เรารู้ไว้ได้เลยนะว่ามีความเป็นมิจฉาชีพค่อนข้างสูง เพราะว่าการลงทุนเนี่ยตามคอนเซ็ปต์มันคือมีความเสี่ยง ถ้าการลงทุนไหนไม่มีความเสี่ยงหรือว่าได้กำไรเยอะจังเลย 30% เงี้ยสันนิษฐานได้เลยครับว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพ หรือว่าเป็นการหลอกลงทุนนะครับ อันนี้ก็ระมัดระวังนะครับ และลักษณะของกองทุนนี้อีกอย่างหนึ่งครับก็คือตรงที่ว่าวายุภักษ์เนี่ยจะจดทะเบียนเข้าเทรดในตลาดหุ้นด้วย คือเสมือนว่าเป็นหุ้นเลย เพียงแต่ว่าวันที่แน่นอนก็รอดูกันอีกครั้งหนึ่งคือถ้าเราซื้อจากพวกบลจอะไรเงี้ยครับมันมีอายุ 10 ปีใช่ไหมครับเราขายคืนบลจไม่ได้ ซึ่งบลจในที่นี้เป็นของกรุงไทยกับ NFC นะครับเราก็เหมือนถ้าจะซื้อก็คือซื้อผ่าน 2 เจ้านี้ แต่ว่าในกองทุนนี้ก็จะมีการจดทะเบียนไปอีก เราจะขายคืน 2 เจ้านี้ไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถซื้อขายในตลาดหุ้นที่มีการเปิดขายได้ อันนี้คือลักษณะของกองทุนวายุภักษ์นะครับ ทีนี้ครับผมก็อยากไล่เรียงกลับไปนะว่าตั้งแต่ที่มันหุ้นมันขึ้นแรงๆมาเนี่ยมันโยงมาถึงวายุภักษ์ได้ไง และทำไมมันถึงขึ้นนะครับ เราว่ากันเป็นไทม์ไลน์แล้วกันนะครับ เรามาดูกราฟกันครับ คืออย่างที่บอกนะว่าก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันลงมาค่อนข้างยาวนาน คือตลาดหุ้นประเทศอื่นเนี่ยขึ้นเราไม่ขึ้นเราลง พอเขาขึ้นปุ๊บเราก็ไม่ได้ขึ้นตาม แล้วพอตรงนี้ครับเหมือนเป็นจุดล่างสุด คือลงตามตลาดโลกนะในช่วงที่ขาย peak ๆพอดีนะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นของวายุภักษ์จะเริ่มที่เป็นไทม์ไลน์ที่เกี่ยวเนื่องนะครับ คือตรงที่ 14 สิงหา เป็นนัยยะทางการเมืองตรงที่ว่ามีการถอดถอนคุณเศรษฐาจากการเป็นนายก แล้วพอหลังจากนั้นครับเขาเรียกว่าการเมืองเนี่ยเดินเร็วมาก เพราะว่า 2 วันถัดมาครับเราได้นายกใหม่ คือวันที่ 16 สิงหาเนี่ยเป็นวันที่ตลาดเริ่มขึ้นแบบจริงจัง ขึ้นแบบว่าเป็นเทรนชัดๆเนี่ยตั้งแต่ประมาณก่อน 1,300 จุดจนกระทั่งปัจจุบันอ่ะ1,400 กว่า คือมันจะเริ่มขึ้นตรงนี้มา คือความเกี่ยวโยงมันเกิดอย่างนี้ครับคือกองทุนวายุภักษ์เนี่ยมันมีการคุยมาก็ต้องบอกว่าหลายเดือนซึ่งนโยบายของวายุภักษ์เนี่ยมันเป็นนโยบายของครม.ของตั้งแต่สมัยนายกเศรษฐาซึ่งพอเศรษฐาโดนถอดถอนเนี่ยเราก็เริ่มคิดไปต่างๆนานาครับว่าเอ้ยแล้วกองทุนเนี้ยมันจะไปต่อได้หรือเปล่ามันจะมีความแน่นอนไหมเพราะว่านโยบายเนี่ยมันเป็นของรัฐบาลชุดเก่าพอมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาเนี่ยแน่นอนว่ามันล้างหน้าไพ่ได้ถึงแม้ว่ายังเป็นพรรคเดิมยังเป็นกลุ่มเดิมๆแต่คือทุกอย่างมันยังไม่ชัดเจนไงตลาดหุ้นก็เลยแบบยังไงดีนะกองทุนนี้จะมีการเล่นหรือเปล่าและเมื่อมีการเลือกนายกใหม่อันนี้คือชุดแรกที่เริ่มขึ้นตรงที่ว่าอ้าวนายกเป็นมาจากพรรคเดิมก็คือพรรคเพื่อไทยทำให้เราก็คิดว่านโยบายต่างๆเนี่ยอาจจะเดินต่อไปได้แล้วไทม์ไลน์ครับก็ไล่ต่อมันจนเรื่อยๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งประมาณวันที่4ถึง5สิงหาเนี่ยเป็นวันที่การเมืองเนี่ยมีนัยยะอีกครั้งหนึ่งตรงที่ว่าจะมีการโปรดเกล้าครม.ของนายกแพทองธารนะครับซึ่งสิ่งที่มันมีนัยยะตรงที่ว่าครม.หรือว่ารัฐมนตรีต่างๆเนี่ยคล้ายเดิมมากๆคือส่วนใหญ่เป็นหน้าเดิมโดยเฉพาะยิ่งก็คือของคลังกระทรวงการคลังซึ่ง3คนเนี่ยจะเป็นรัฐมนตรี1แล้วก็รัฐมนตรีช่วยอีก2คนเนี่ยเป็นหน้าเดิมนั่นเท่ากับว่ากองทุนวายุภักษ์มีความเป็นไปได้ว่าจะไปต่อก็เลยเป็นจุดที่ว่าพอมีการโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีปุ๊บ หุ้นเลยวิ่งแรงต่อไปได้โดยมีการสันนิษฐานว่าน่าจะมีผลมาจากวายุภักษ์ได้ไปต่อจะเกิดการระดมทุน 100,000 กว่าล้านซึ่ง 100,000 กว่าล้านนี้เข้ามาซื้อหุ้นไทยมันจะทำให้หุ้นไทยเนี่ยขึ้นต่อในอนาคตแต่ปัจจุบันเนี้ยกองทุนยังไม่ได้เริ่มซื้อแต่เราเนี่ยเก็งกำไรรออันนี้คือที่มาที่ไปนะว่าทำไมวายุภักษ์เนี่ยมันจึงส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยขนาดนี้ สรุปก็คือมันมาจากนัยยะทางการเมืองมันมาจากนโยบายที่มันเกิดขึ้นจากรัฐบาลชุดก่อนซึ่งพอมีการเปลี่ยนนายกความไม่แน่นอนเกิดขึ้นตลาดก็อาจจะมีการลงไปบ้างมีการย่อๆลงไปบ้างแถวตรงนี้ครับแต่พอเราได้นายกใหม่ที่ค่อนข้างเร็วนะครับตลาดหุ้นก็มีการขึ้นไปต่อและวัน2วันล่าสุดพอมีการโปรดเกล้าครม.ชุดใหม่ขึ้นมาตลาดหุ้นก็คือพุ่งต่อเลย คือแท่งวันที่4นะครับเดี๋ยวผมอีกนิดนึงนะคือแท่งวันที่4เนี่ยเป็นแท่งที่เราได้ครม.ชุดใหม่ ส่วนวันที่5เนี่ยคลังเนี่ยมีการออกมาแถลงหรือออกมาพูดเกี่ยวกับความชัดเจนต่างๆของกองทุนวายุภักษ์ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยมันขึ้นแรง นี่จะเป็นข่าวนะครับที่มาจากกระทรวงการคลังเนาะจริงๆเนี่ยข่าวมีวันที่13สิงหานะครับแต่ช่วงนั้นมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างการเมืองเนาะทำให้ วายุภักษ์เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่สนใจมาก กระแสตรงนั้นมันเลยเบาลงไปนะครับ อันนี้เขาก็มีการบอกรายละเอียดนะว่าเขาจะทำประมาณไหนลักษณะยังไงจากรองนายกและรัฐมนตรีคลังนะครับ มีการบอกรายละเอียดในเบื้องต้นไว้ รวมถึงปลัดกระทรวงการคลังก็จะมีให้ข้อมูลเพิ่มอีก หรือแม้กระทั่งกลตนะที่มีการร่วมมือกันก็จะมีข้อมูลมาบอกเพิ่มนะครับจากเซตเอยอะไรเอยแล้วก็จะเป็นข้อมูลที่เขาให้เราดูนะครับ ข้อมูลรายละเอียดก็จะประมาณตรงนี้นะครับ ลองแคปไว้ดูกันได้นะ พอมาถึงตรงนี้นะครับเราก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับกองทุนวายุภักษ์ ลักษณะของมันหรือข้อควรพิจารณาต่างๆนี่ลองตัดสินใจกันเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นกองทุนที่มีผลต่อตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยเยอะมากๆไม่ว่าผมเป็นสาย daytrade เป็นสาย swing trade หรือว่า run trend หรือว่าใครจะสายปันผลอะไรต่างๆเนี่ย มันมีผลเยอะมากๆนะครับเราก็ควรจะทำความรู้จักทำความเข้าใจไว้ คือเอาละว่ากองทุนเนี้ยคือส่วนใหญ่เนี่ยจะลงทุนในหุ้นใหญ่ แต่ว่าพอหุ้นใหญ่มันขึ้นเนี่ยเซ็ตมันบวกตลาดมันดีอ่ะมันจะลามไปหุ้นกลางหุ้นเล็กอยู่แล้วเขาเรียกว่าพอคนกล้าซื้อ คนเข้ามาสนใจมากขึ้นหุ้นเล็กมันก็ได้อานิสงส์ไปด้วยทางอ้อมนั่นเอง ในการเก็งกำไรในการเดย์เทรดต่างๆมันก็จะมีความง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อย่างเช่นนี้ผมเช็คพวกผู้ถือหุ้นนะครับสมมติเป็นหุ้นปตท.แล้วกันเป็นหุ้นที่วายุภักษ์น่าจะมีการถืออยู่นะครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นกระทรวงการคลังครับ กองทุนรวมวายุภักษ์1โดยบลจ. NFC จำกัดมหาชนซึ่งมี2บริษัทนะก็คือนี้ NFC กับกรุงไทยนะครับถือก็เหมือนกันเลยเนี่ยต่างกันไม่เยอะมากนะครับแทบจะเหมือนกันเลยด้วยซ้ำคือหุ้นที่วายุภักษ์ถืออยู่ณปัจจุบันเนี่ยตามอันนี้นะเนี่ยตามตรงนี้ครับ หน่วยลงทุนประเภทขอที่ถืออยู่ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีประมาณนี้อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ เป็นข้อมูลที่อัปเดตวันที่29สิงหานะครับในของ AdNews เนาะที่เขามีการแชร์ข้อมูลไว้นะครับอย่างเช่นกองทุนรวมวายุภักษ์1ตรงนี้ที่เราเห็นมีเยอะนะครับก็จะมี AOT คือเปอร์เซ็นต์มันเหมือนน้อยนะแต่ว่าจำนวนหุ้นมันประมาณนึงนะครับ แล้วก็มีพวกบางจาก นะ แล้วก็ปตท.ก็มีเยอะนะครับ นี่ อันนี้ลองไปดูข้อมูลก็ได้อันนี้คือเป็นที่ปัจจุบันนะที่มีการถืออยู่ ก็จะเห็นว่ามีหลายตัวนะครับ ซึ่งหุ้นพวกนี้ก็มีการเก็งนะครับว่าน่าจะได้ประโยชน์ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเรายังไม่รู้นะว่าเงินใหม่ที่เข้าไปเนี่ยของฟากทางซ้ายตรงนี้ จะไปลงทุนในหุ้นตัวไหนแต่เราก็พอคาดเดาคอนเซปต์ได้ว่าอาจจะคล้ายๆเดิมหรือเปล่าพวกไทย ESG อะไรต่างๆหรือว่ามีปันผล 3% ขึ้นไป ทีนี้ครับแล้วหลังจากนี้ครับกองทุนวายุภักษ์ไปไงต่อเดี๋ยวให้ดูไทม์ไลน์ของกองทุนวายุภักษ์นะครับขอบคุณรูปจากกรุงเทพธุรกิจนะครับเราเริ่มวันที่ 16 ถึง 20 กันยายนนะครับจะมีการเปิดให้รายย่อยเนี่ยจองซื้อพอช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันนิดหน่อย 18 ถึง 20 กันยาก็จะให้นักลงทุนสถาบันจองซื้อ หลังจากนั้นครับ 23 กันยาเราจะรู้ผลการจัดสรรนะครับ คนที่จองซื้อไว้เนี่ยจะได้หรือเปล่า เพราะว่าในการจองซื้อแบบนี้เป็นแบบ small lot first คล้ายๆกับตอน OR ก็คือคนที่จองน้อยจะได้ก่อน คนที่จองเยอะขึ้นมาก็จะได้ไล่ขึ้นไปเป็นคิวต่อไป ส่วนคนที่จองเยอะมากๆอะไรเงี้ยครับ อาจจะได้ไม่ครบตามจำนวนก็ได้ อย่างเช่นเราจองไป 2 ล้านบาท อาจจะได้จริงแค่ 300,000 อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการจัดสรรนะครับ ซึ่งจะทราบผลวันที่ 23 กันยานี้ไทม์ไลน์ถัดมาครับก็คือ 1 ตุลาคือกองทุนเนี่ยที่เราจองซื้อที่เราเอาเงินใส่เข้าไปเนี่ยกองทุนเนี่ยจะเริ่มเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้น ก็คือเริ่มมาซื้อหุ้นต่างๆ ที่เป็นเป้าหมายของเขานะครับ แล้วก็ภายใน 10 ตุลาหน่วยลงทุนอันเนี้ยจะมีการเข้ามาเทรดในตลาดหุ้นเสมือนว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่ง สามารถซื้อขายได้ ตรงนี้ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่ามันมีสภาพคล่อง ซื้อง่ายขายคล่อง เพราะว่าเราขายคืนให้กับกรุงไทยกับ NFC ไม่ได้ มาถึงตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็ต้องบอกอีกครั้งนะว่ามันมีผลต่อตลาดหุ้นจริงๆเนาะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือลักษณะกองทุนนี้ก็คือชื่อว่ากองทุนวายุภักษ์1ประเภทกกองทุนนี้ก็จะมีการลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ของเราเนี่ยจะมีเงินเข้ามาแสนกว่าล้าน มันทำให้ตลาดหุ้นขึ้นแรงนะครับ เรื่องของเรื่องคือว่าตลาดหุ้นเนี่ยต้องการความชัดเจน พอมีการเปลี่ยนนายกเราก็เริ่มไขว้เขวพอมีการได้นายกใหม่กองทุนนี้อาจจะไปต่อได้ แล้วพอมีการโปรดเกล้าครม.มา ความชัดเจนก็มีมากยิ่งขึ้น แล้วพอวันถัดมา มีการบอกไทม์ไลน์มีการให้รายละเอียดเกี่ยวกับกองทุนวายุภักษ์ก็ทำให้หุ้นเนี่ยมันยิ่งดีดขึ้นแรงสำหรับคลิปวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รวมถึง Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดสนใจเรียนคอร์สเดย์เทรดออนไลน์หรือว่าเปิดพอร์ตในการเทรดหุ้นสามารถคลิกลิงก์ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้ ช่อง Peddy Trader ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ